สวัสดีครับผมแม็กกี้ รัชดาพิเชษโชตินะครับผมรับบทเป็นโจฮันครับ
ครับบาสเด็กอ้วนครับผมรับบทเป็นนอตครับ
ครับผมเราอยู่ในเรื่อง
Forever You Project ครับผม
อ่านะครับผมเออติงด้วยมันมี sound effect ให้
ติ้งเนี่ย
sound effect ให้นะครับผม
เรื่องราวของโจฮันกับนอตเป็นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไร
เป็น
คร่าว
ลูกหนี้กับเจ้าหนี้
ลุกเรียนนี่ฮะ
สรุปง่ายๆเลยลูกหนี้กับเจ้าหนี้แล้วเสร็จปุ๊บมันต้องเอ่อเหมือนกับว่าต้องอยู่ด้วยกันมากขึ้น
ใช่
เนื่องเนื่องด้วยลูกหนี้กับเจ้าหนี้
แล้วผมไป ถูกแล้วผมไปทำแสบไว้เยอะ
อ่า เรียกว่าเรียกว่าป่วนไว้
ป่วนไว้ไปป่วนมาเยอะนะ
เออไอเราก็ต้องเอาคืน
นั่น เล็งจะเอาคืนตั้งแต่ยังไม่เปิดกล้องนะฮะ
ไหนลองเล่า character ของนอตแล้วก็โจฮันของแต่ละคนให้ฟังหน่อยได้ไหม
character ของนอนนะครับผมเป็นบาสเลยครับ
จบ
จบ
<laughs> ง่ายไป
เอาเหรอก็ก็มีความแสบๆซนๆเกรียนๆนะครับ
อืม
อืมก็คืออย่างพี่นิวบอกว่าที่เลือกผมมาก็คือมันมันคล้ายมันใกล้มากแต่ว่าตัวจริงผมอาจจะเรียบร้อยกว่านิดนึง
เอาอย่างงี้มาก็ไม่ต้องแสดงเลยสิ
ไม่ต้องแสดงเป็นตัวเองได้เต็มที่นะฮะผม
จริง นะครับผมก็โจฮันจะมีความหล่อเท่รวย
ไม่ต้องแสดงเลยนะเนี่ย
ธรรมดา ไม่ต้องแสดงทะเลนนะครับผมไม่ได้อยู่กับเพื่อนทะเลนทำงานจริงจังนะครับผมแล้วก็ยอมให้กับคนคนเดียวนะต้องเน้นอย่างนี้เพราะว่าปกติไม่ยอมให้ใครเลย
อ่า
อ่า ยอมให้นอตครับนอต เขาต้องยอมให้เขาจริงๆ
ไม่เขินเลยครับผู้
ใกล้ตัวมากเลยดิ
บทค่อนข้างใกล้ตัวค่อนข้างใกล้ตัวครับผมคือพี่นิวก็เลยที่เลือกมาก็อย่างที่บอก
เฮ้ยอันนั้นของผมมาเมื่อกี้
เออเอาเอาขอลอกหน่อย
dialogue เมื่อกี้
<laughs> ก็คือพี่นิวบอกว่าแบบ มันมันค่อนข้างใกล้ตัวเราสองคนแล้วก็คือเห็นหน้าแล้วรู้สึกว่ามันตรงกับในนิยายก็เลยก็เลยค่อนข้างค่อนข้างเอ่อสบายใจได้อ่
ใช่ อ่า ได้ได้
นี่เป็นการร่วมงานครั้งแรกของบาสกับแม็กกี้
า ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
เรารู้จักกันมาก่อนไหม
เคยเจอกันมาครับเคยเจอกันมาแบบโฉบๆครับผม
เฉียวเฉียวครับ
เฉียวๆเดินแบบสวนไปสวนมา
ว่าแฟบแฟบไปอ่า
เออ
แล้วนี้ตอนที่เรารู้ว่าเฮ้ยเราจะได้เล่นคู่กับเขาเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
อ่ะ ตอนแรกอ่ะผมเห็นพี่เขาเดินมาเนาะ ก็คือมีความหล่อออร่านิ่งๆเราก็ไม่เราก็คิดว่าแบบน่าจะเกรงแน่เลยอะไรเงี้ย
เราก็ไม่รู้จะเถียงไง
เอออันแน่ อันแน่
<laughs>
เราก็ไม่เคยปฏิเสธมันนะฮะแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมพอพอมาเจอกันก็รู้สึกว่าคุยถูกคอ
เออ อืม
ครับผมแล้วก็มีความสบายใจในการทำงานก็ผมว่าเนี่ยก็เหมือนที่ทุกคนเห็นนะครับผม
จริงคือคือตอนแรกผมเจอก็ก็เหมือนกันนิ่งๆเหมือนกันอยู่อยู่คนเดียว ตอนนั้นอยู่ยืนติดๆอยู่คนเดียวใส่สูทดำเสื้อดำเลย
บางทีก็ต้องไปเท่บ้างเออ
อ๋ออ๋ออ๋อเออสูทดำเสื้อดำยืนเท่อยู่คนเดียวเลยเราก็แบบว่าไม่กล้าคุยอืมแต่ว่าเคยเคยเห็นหน้าค่าตามมาอยู่แล้วครับผมแล้วก็เคยเห็น skill มาอยู่แล้วสบายใจได้แล้วพอมาเจอได้สักสักพักหนึ่ง เท่านั้นแหละ
เนี่ยอย่างเงี้ยเลย
สุดเกิน
ไม่มีใครห้ามใครด้วยผู้นี้บอกเลย
อันนี้เป็นการเอ่อร่วมงานกับวาบี ครั้งแรกเลยทั้งคู่เลยหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับสำหรับของผมใช่ครับ
ของแม็กจริงๆกับวาบิซาบิก็ก็เรียกว่าน่าจะครั้งแรกนะครับผมเคยเคยร่วมงานกับพี่นิวมาแล้วแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีวาบิซาบิ
อ่า
ใช่ครับอืม
เคยร่วมงานกับพี่นิวยังบาสเคยร่วมงานกับพี่นิวหรือยัง
ไม่เคยเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นไหนลองบาสสิการที่เจอพี่นิว
คือพี่นิวเนี่ย
ยังไง
เอานะนั่งคุยเลยไหมเก้าอี้ไหม
เอาเลย มีเก้าอี้นะ
<laughs> ไม่คือพี่คือพี่นิวจะมีความแบบว่าทั้งอ่อนทั้งแข็งคือจังหวะที่
เอาเราจะอ่อนหรือจะแข็งเอาเอา
มีทั้งอ่อนทั้งแข็งเออใช่คือมีแบบว่าจังหวะที่เขาจะเอาจริงเอาจังเนี่ยก็ก็ดุอยู่ก็ดุอยู่ดุอยู่เออแต่ถ้าเกิดว่าบางทีเขาแบบว่าสบายชิลๆก็จะแบบว่าน่ารักเป็นกันเองทำงานทำงานง่ายๆครับผมแต่ว่าเราก็ต้องทำกันบ้านไปนะอืม
เอามีมีมีอ่าแล้ว อ่า ดุเลยเหรอ อ่า
บาสเคยได้ยินกิตติศัพท์พี่นิวมาหรือเปล่าก่อน
โอ้เคยได้ยินครับเพราะพี่นิวก็ทำมาหลายเรื่องแต่ไม่รู้ว่าในกองเป็นยังไงฮะ
อืม
ผมก็อยากจะเจอเหมือนกันนะฮะ
เดี๋ยวรู้
และคาดว่าเราจะเจออะไรบ้าง
น่าเจอครบรสเลยฮะ
ทั้งอ่อนทั้งแข็ง
ทั้งอ่อนทั้งแข็งนะฮะ แต่ก็ไม่น่าจะแข็งมากเพราะว่าผมเป็นเด็กดีนะครับ
อืม
อย่างนี้เออเราได้มีการเวิร์กช็อปหรืออ่านบทอะไรกันบ้างแล้ว
นิดหน่อยครับผมนิดหน่อย
ก็มีเริ่มเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วครับผม
แล้วอันนี้เราได้รับบทเป็น นอต โจฮันเนาะอันนี้เราณวันเนี้ยยังไม่ได้เปิดกล้องใช่ไหมแค่เราอะอยากณวันนี้นะเราอยากบอกตัวละครทั้งที่เราได้รับอะอย่างไรบ้าง
โจฮัน อ่า
แล้ว
ก็
อยากบอกโจฮันว่า รับมือแม็กกี้ให้ไหวนะ
อ่า
ฮะ <laughs> มันก็ดุอยู่
อยากบอกนอตว่า ยินดีที่เราเหมือนกัน
<laughs> เขาได้ยินดีไหมเนี่ย
ก็ก็น่าจะต้องยินดีแหละเออ แต่ว่าอ่า
คือ ก็ก็ก็คิดว่าคิดว่าบทกับกับเราเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างคล้ายกันก็เลยก็เลย
ใกล้ใกล้ใกล้
อยากบอกว่าสบายใจได้
ครับผม
อืม
เรามีคำถามจากทางบ้าน เราก็จะพอจะทราบมาบ้างว่าทางแม็กกี้และบาสเนี่ยก็จะมีความแสบในส่วนของกันและกัน
เขาดูผิดคนแล้วเอาจริง
จริงคู่ไหนเนี่ย
ไปดูอะไรมาผมถามจริง
คู่ไหนผิดคู่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไหนลองลองเคทับกันหน่อยว่าใครแสบกว่ากัน
นี่ดิ
คาดว่า
เฮ้ย บ้าผมออกจะเรียบร้อย
เราเห็นชื่อเสียงเรียงนามเขามาดีทุกคนก็จะรู้ว่าเป็นยังไง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ของผมแค่ ยืนหล่อๆเฉยๆแค่นั้นเอง
ผมก็เห็นหลายคลิปอยู่นะทำไปเล่น
หล่อๆใช่ไหม
โอ้ยซ่าเลย แหมโอ้ย เดี๋ยวทุกคนไปดูเถอะผมว่ามันมันมีเยอะมาก
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องมีแต่คนเรียบร้อยแถวเนี้ย
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราฝากตัวละครแล้วก็ฝากซีรีส์ให้กับเอ่อทางบ้านแล้วก็ฝากผลงานตัวเองเลย
ได้ครับผมก็เอ่อฝากโจฮันกับนอตด้วยนะครับผมก็อยู่ในซีรีส์
ครับ
Fo u rever You Project นะครับผมก็เป็นเรื่องที่อ่ามีครบทุกรสนะครับมีสี่เรื่องในเรื่องเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ อุ้ยเยอะมาก
เอ่ออู้ เราก็ซับเกิน
เล่นใหญ่ไปนะใหญ่ไปใหญ่ไปขอโทษขอโทษ
ใหญ่ใหญ่ซับแล้วดีแล้วดีแล้วนะโอเคก็ก็เรียกว่าเอ่อสนุกสนานแน่นอน
ครับผม
นะครับผมพวกเราเต็มที่กันทุกคนนะครับไม่ใช่มีแค่เราก็สองคนมีอีกตั้งโอ้สี่คู่
ใช่ นักแสดงทีมงานทุกคนตั้งใจมาก
นะครับผม
ๆ ครับผม
ใช่ครับผมยังไงก็เอ่อฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากเอ่อซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับผม
ครับ ฝากพี่แม็กกับน้องบาสด้วยนะฮะ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ